อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ่าวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่คะพบกันเช่นเคยนะคะพี่กับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะอ่ะหมายเลขที่หนึ่งเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อพรหมนะคะพี่จ๋ารูปถ่ายพ่อพรหมพร้อมกันเลี่ยมนะคะพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะเป็นเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะพี่จ๋าเป็นเลี่ยมใช้พี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่อ่ะหมายเลขที่สองค่ะพี่จ๋าสองเป็นพระกุวัดเอ่อมหาธาตุเพชรบูรณ์นะคะพี่จ๋าพระกุเนื้อชินค่ะพี่เป็นพระกุเนื้อชินวัดมหาธาตุเพชรบูรณ์นะคะพี่เป็นเนื้อชินเก่าสวยนะคะพี่ขามีคราบไข่ขึ้นสีขาวๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะอ่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ถูกใจสนใจยังไงสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะหมายเลขที่สามนะคะสามเป็นนางพญาค่ะนางพญาเก่าสวยค่ะมีเป็นคราบดำๆจุดๆนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้นะคะพี่นี่เป็นนางพญาเนื้อหาเก่าสวยนะคะแบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะแบ่งปันนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสามค่ะอ่ะหมายเลขที่สี่ค่ะพี่เป็นนางพญาเช่นกันค่ะมีเอ่อเหมือนเป็นเม็ดมวลสารผุดขึ้นมาโชว์นะคะพี่จ๋าอ่ะนี่เป็นมาเอ่อนางพญาหมายเลขที่สี่ค่ะเก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะนี่นะคะอ่ะหมายเลขที่ห้านะคะพี่ห้า ห้าเป็นเหรียญปรกนะคะพี่ขาปรกแปดรอบหลวงปู่ทิมค่ะมีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าปกแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะ เหรียญปรกแปดรอบปู่ทิมนะคะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่ห้านะคะพี่ห้าเป็นเออหมายเลขที่หกค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะพี่นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขที่หกนะคะ เก่าสวยค่ะพี่สมเด็จหมายเลขที่หก สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขที่หก สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะอ่ะหมายเลขเจ็ดนะคะพี่จ๋าพี่ๆที่ถูกใจไปเอ่อแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะพี่สมเด็จเก่าหมายเลขเจ็ด สามร้อยบาทนะคะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่มีคราบดำๆนะคะพี่จ๋าติดมาแบบนี้ค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ นี่ค่ะอ่ะหมายเลขที่แปดเป็นเอ่อ สมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่ มีร่องรอยการลงรักรักร่อนๆนะคะพี่ขาด้านบนมีร่องรอยการเป็นบิ่นแบบนี้นะคะพี่ต้องแจ้งก่อนนะคะนี่ค่ะ อ่าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่ขาสององค์ห้าร้อยบาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลขที่แปดค่ะหมายเลขที่เก้าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่ เนื้อหาเก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะนี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขเก้า สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงแจกแม่ครัวค่ะพี่พ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อแดงยานวิลาศค่ะเป็นพ่อแดงแจกแม่ครัวนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยนะคะพี่อ่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าสำหรับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่จ๋าพบกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่นี่ค่ะหมายเลขที่สิบ สามร้อยบาทค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าคุกลักเก่าๆเลยค่ะพี่เป็นลักออกสีแดงๆนะคะพี่จ๋า ปิดตาเนื้อผงค่ะพี่ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะพี่อ่ะหมายเลขสิบสองค่ะสิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งปีสามห้าค่ะพี่ หลวงพ่อพระไพโรจน์นะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ เขาบอกว่าหลวงพ่อรุ่งนะคะพี่ขาเป็นปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ข้อมูลผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยค่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสิบสองค่ะหมายเลขสิบสามเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋า เนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่นกนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ ด้านบนมีร่องรอยการอุดผงนะคะพี่จ๋าเป็นอุดผงเก่าๆสามร้อยบาทค่ะ นี่นะคะอ่ะหมายเลขที่สิบสามนะเอ้ยสิบสี่ค่ะพี่จ๋าสิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่เป็นรูปหล่อพิมพ์ขี้ตาเก่าๆค่ะ คราบความเก่านะคะพี่จ๋าเป็นเอ่อคราบเขียวๆมาแบบนี้เก่าสวยนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามร้อยบาทค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันเลยนะคะพี่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบห้าเป็นพระสันนะคะพี่จ๋าพระสันเนื้อดินค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า พระสันเนื้อดินหลวงพ่อกวยนะคะพี่ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่านี่เป็นหมายเลขสิบห้านะคะพี่สิบหกเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรค่ะ นี่ค่ะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะคะพี่ขาเนื้อทองผสมเก่าๆเลยค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่หนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะเหรียญหล่อพ่อเพชรหลังยันหมายเลขสิบหก สามร้อยบาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่หมายเลขสิบเจ็ดเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋า สิบเจ็ดนะคะพี่เป็นพระชัยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พระชัยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังสามร้อยบาทค่ะ นี่นะคะใต้ฐานมีร่องรอยการอุดเก่าๆค่ะพี่ นี่ค่ะเก่าสวยนะคะแบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะ อ่ะหมายเลขที่สิบแปดนะคะพี่สิบแปดเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่จ๋าเหรียญหล่อนะคะพี่มาแบบนี้นะคะพี่ เก่าสวยค่ะเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะพี่ ด้านบนเขาทำเป็นรูห่วงห้อยนะคะพี่มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าอ่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะแบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขสิบแปดค่ะสิบเก้านะคะพี่เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ผ่านนะคะพี่จ๋า พระผงรูปเหมือนหลวงปู่ผ่านค่ะ นี่นะคะพี่ขาแม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะพี่สามร้อยบาทพี่พี่ลองเอ่อรับชมนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่ผ่านนะคะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขสิบเก้าค่ะยี่สิบนะคะพี่จ๋ายี่สิบเป็นพระปิดตาวัดเขาอ้อค่ะพี่พระปิดตาสายวัดเขาอ้อนะคะพี่จ๋า เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่เก่าค่ะพี่จ๋าเก่าถึงยุคเลยนะพี่องค์นี้นะคะพี่เนื้อหาเก่าๆค่ะพระปิดตาสายวัดเขาอ้อค่ะพี่เก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะนี่เป็นหมายเลขยี่สิบนะคะพี่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะพี่นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะด้านหลังนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อน้อยสามร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเสมาเล็กเก่าๆค่ะอ่ะหมายเลขยี่สิบสองเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋าพ่อคูณมีร่องรอยการต่อโค้ดนะคะพี่ปีสามหกรุ่นรับเสด็จค่ะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะคะพี่เป็นเหรียญรุ่นรับเสด็จเก่าสวยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ อ่านี่นะคะพี่จ๋าพ่อคูณวัดบ้านไร่เก่าสวยแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบสองนะคะพี่เป็นพระกุนะคะพี่จ๋า อ่ะ นี่เป็นพระกุนะคะพี่จ๋าพระกุปรกนาดูนนะคะพี่เป็นเอ่อพระปกนะคะพี่จ๋าปรกกุนาดูนนะคะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะเป็นพระกุนาดูนนะคะพี่จ๋าพิมพ์ปกนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ขาเป็นปู่ทวดพิมพ์สี่เหลี่ยมค่ะพี่ แบบนี้นะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่อ่ะหมายเลขยี่สิบห้านะคะ เป็นพระกลีบบัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะพี่ กลีบบัวหลวงปู่บุญเนื้อเมฆพัดนะคะพี่จ๋า พระกลีบบัวหลวงปู่บุญเนื้อเมฆพัดค่ะ วัดกลางบางแก้วนะคะพี่ขาด้านหลังมีอักขระลายยันต์ค่ะพี่เก่าสวยเลยค่ะอ่ะถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าองค์นี้สามร้อยบาทค่ะพี่ สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าพี่ๆที่ถูกใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะยี่สิบหกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ มีคราบแดงๆค่ะพี่จ๋าองค์นี้เป็นคราบแดงๆนะคะพี่แดงๆดำๆเก่าๆเลยค่ะ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่ขายี่สิบเจ็ดเป็นพ่อคงวัดซำป่างามค่ะพี่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋านี่ค่ะด้านขอบนะคะพี่จ๋าขอบเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะด้านหลังค่ะพี่นี่ค่ะ สองสี่แปดสามพ่อคงวัดซำป่างามจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะพี่หมายเลขยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะยี่สิบแปดนะคะพี่ ยี่สิบแปดเป็นสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จเหม็นหลวงพ่ออุ่นค่ะ อ่ะองค์เล็กแบบนี้นะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่สมเด็จเหม็นหลวงพ่ออุ่นนะคะ นี่ค่ะด้านหลังมีอักขระลายยันแบบนี้ค่ะพี่อ่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบแปดค่ะยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นปีศูนย์ห้าค่ะพี่มาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อกลั่นปีสองพันห้าร้อยห้าค่ะ เป็นเหรียญพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อกลั่นค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทมาในเลี่ยมเป็นการเลี่ยมใช้งานหมายเลขที่ยี่สิบเก้านะคะพี่อ่ะสามสิบค่ะพี่จ๋าเป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งค่ะพี่ นี่นะคะ ขุนแผนหลวงพ่อโหน่งเนื้อดินนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อดินค่ะ ด้านหลังเป็นรอยจานแบบนี้นะคะพี่พระขุนแผนนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ สามสิบเอ็ดค่ะพี่เป็นพระกุนะคะพี่จ๋าพระกุเนื้อชินแบบนี้เลยค่ะพี่มีเป็นคราบความเก่ามานะคะพี่ พระกุเนื้อชินสามร้อยบาทหมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะ สามสิบสองเป็นซุ้มกอนะคะพี่นี่ค่ะ ซุ้มกอเก่าๆมีแรกดอกมะขามนะคะพี่จ๋าเป็นซุ้มกอเนื้อดินเก่าสวยนะคะอ่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่พี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามานะคะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสามร้อยบาทหมายเลขสามสิบสองค่ะ สามสิบสามนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วนะคะพี่ เป็นเนื้อตะกั่วเก่าๆค่ะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ เป็นหล่อเนื้อตะกั่วนะคะพี่เก่าสวยค่ะ แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบสามค่ะ สามสิบสี่เป็นหล่อปู่สุขนะคะพี่ขาองค์นี้เป็นเนื้อทองผสมค่ะพี่ เก่าสวยนะคะแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ องค์นี้ด้านหลังมีรอยจานบางๆนะคะพี่ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสามสิบห้านะคะพี่จ๋า เป็นพระรอดค่ะพี่พระรอดเนื้อดินนะคะ นี่เป็นพระรอดเนื้อดินค่ะพี่สามร้อยบาทนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่สามสิบหกเป็นสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จหลวงปู่ศิลานะคะพี่ มาในเลี่ยมด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงปู่นะคะพี่จ๋าสมเด็จหลวงปู่ศิลานะคะพี่มาพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าพี่ๆรับไปนี่พร้อมใช้นะคะพี่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ แม่บ้านนะคะพี่ขาขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านค่ะกราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สนใจนะคะพี่สามารถเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกเป็นปลายทางนะคะ โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่าวันนี้ก็รบกวนพี่ๆนะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะ ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า